ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีแต่ข่าวเครียดๆเอา
ค่ะ
ประเด็นที่ดูจะ สร้างสรรค์สักหน่อยและผมก็ชื่นชมมากก็คือกรณีของคุณแม่คนหนึ่ง ท่านผู้ชม
ค่ะ
ได้โพสต์คลิปพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ เอาเป็นว่าผมบอกเล่าเรื่องราวอย่างนี้ก่อน
สี่คัน
คุณแม่ท่านนี้เนี่ยเขียน Facebook ระบุว่าเขียนจากหัวใจของครอบครัวเรา ดูภาพนิ่งประกอบคู่กับภาพที่เป็นคลิปในรถเข้าใจว่าคุณพ่อเป็นคนขับรถ ขอบพระคุณตำรวจทางหลวง แผนกจราจร2ทางด่วนพิเศษศรีรัช จราจรทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครทุกท่านอย่างสุดซึ้ง สำหรับการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวก ในการเดินทางไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 7:45 น.
ในวันที่ลูกชายของเราน้องอิเปป่วยหนักและต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์เร่งด่วนสภาพการจราจรที่ติดขัดอย่างมากบนท้องถนนนั้นทำให้ครอบครัวของเรากังวลใจและเครียดจนแทบไม่รู้จะทำอย่างไรให้เดินทางไปถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
แต่ด้วยความเมตตากรุณาและความเสียสละของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน ได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
เปิดทางนำทางและอำนวยความสะดวกให้ครอบครัวของเราสามารถเดินทางไปถึงโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย
ทางพี่เขาก็ช่วยเหลือ
ทำให้ลูกของเราได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีครอบครัวเราปลาบปลื้มใจและซาบซึ้งในน้ำใจของท่านเป็นอย่างยิ่งความช่วยเหลือของท่านในวันนั้นเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางในความมืดมิดไม่รู้จะตอบแทนความดีของท่านอย่างไรนอกจากคำขอบคุณจากใจจริงที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้รับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเราในวันนี้
ครอบครัวเรา
ขอชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงการกระทำของท่านได้สร้างความประทับใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราอย่างมากเราจะจดจำความเมตตาของทุกท่านไว้ในใจตลอดไป
พี่ตำรวจ มาพาอีเปไปโรงพยาบาล สี่คันเลยลูก
เป็นไงบ้างลูก
ลูกสู้ๆ
ตัวร้อนเหรอจ๊ะตัวร้อนไหม
ตัวลุมขึ้น เดี๋ยวขอซูมขอบคุณ
ให้เขาหลับก่อน
ข้างหน้า ขอความช่วยเหลือ ขอบคุณนะคะ สองคันเลยเขาช่วยกัน พี่ขอบคุณมากเลยนะคะ พอทางพี่เขาก็ช่วยเหลือเลย ขอบคุณนะคะ ขออัดคลิปหน่อยนะคะ ขอบคุณพี่มาก ที่ช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ตำรวจทางหลวง มาช่วย3 คันเลย นะลูกหายเลยนะลูกนะ พี่มาช่วยเรานะลูก ขอบคุณมากจริงๆฝนตกด้วยอ่ะ เขาแบบช่วยแบบเต็มที่มากอะ
6:43 นาที
พี่ตำรวจมา
ก็ต้องชื่นชม ไม่ได้บอกนะครับว่าลูกคุณแม่เป็นอะไรอย่างไรแต่ ทุกนาที กับสภาพการจราจร